เอาใหม่ดิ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 
พี่จะเจอจะนะปอเหรอ พี่จะเจอจะนะปอเหรอ
พี่จ้าจิว
พี่จะเจอจะนะเหรอ
แต่งงานเหรอ
ใช่
แต่งกับใครคะ
ปอยเดียว
ปอย
ไอ้ปอย
ปอ
ปอย
ปอยปากเหม็น
เฮ้ยแซ่บอ่ะ
ปากเหม็นน่ะ ฮะ
พรุ่งนี้เอาของไปขายดีกว่ามั้งเต็มบ้านละ
แซ่บมาก
ในขวด โอ้ยไปแล้ว
ใครให้หนูมีแฟน
พี่จะเจอแหละ
พี่จาจิวคนไหนอะน้าอยากเห็นหน้าจังเลย
ใส่แว่นนะใส่แว่นนะ
ใส่แว่นด้วยเหรอ หล่อไหม
เดี๋ยวเมื่อไหร่
หล่อมากมายเลยเหรอ น้าแสบกับไอ้จาจิวเดียวกับใครหล่อกัน
พี่จะเจอหล่อมาก
หล่อมากเลยโอ้โห
เอาอย่างนี้นะ
ไอ้
ถ้าจะแต่งงานนะนอนข้างล่าง
น่าพูดใช่ไหม
พ่อบอกว่าให้นอนข้างล่าง
แม่อย่าพูดดิแม่
ฉันโมโหแล้วมันชอบโมโห
ไอ้ ไป
ฮะ
อ้าวเฮ้ยไปเลยเหรอ
บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเลยเหรอ
พ่อไป นั่นนะน้าแสบก่อน น้าแสบก็ให้ปิดไฟ
เนี่ย
อะไรคะ
เดี๋ยวคุยกับน้าก่อน
ไอ้
เดี๋ยวจะมีแฟนจริงเหรอ
ยินดิ
จริงเนี่ย แล้วแม่เดี๋ยวแม่เขาตีเอานะ
ไม่ใช่ยอดมีแล้วเยอะ
ฮะ
มีเยอะ
มีได้เลยเหรอ
ได้
โอ้โห
แน่นอนนะ
แน่นอนด้วย
จุด
อย่าเสียงดังเดี๋ยวพ่อได้ยินพ่อตื้อป่ะนะ
เฮ้ย
ฮะ
จะบอก
หืม
มีเยอะ
ฮะ
เยอะเลย มีเยอะ
ไปทำไมไม่หวีผมให้มันดี
เป็นเหม็นมากเจ็บอ่ะเหม็นมาก
ๆ ไหนลองดิ
หอมใจเรา
โอ้เหม็นน่ะ
ใจใจแข็ง
สระผมอะจะสระผมอะ
ใจแล้วมาบอกแล้ว
เหรอ
อยากอ่อนแล้วเนี่ย
หืม
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตอนนมเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อนมโป๊ะ
เจอใจนานไหน
ฮะ
เจอใจนานไหน เจอใจนานไหน
ฮะ เที่ยวงาน
ใจนานไหน
แต่งงาน
ใช่
แต่งงานหน่อย
ใช่
แต่งกับใครอ่ะ
หนู
ใครอ่ะ
พี่จะเจอแฟนหนู
โอ้โหจะเอาให้ได้อะเราอ่ะใช่ไหม
ใช่เธอเลยนะเธอด้วย
โอ้โห ฮะ
เธอด้วย เธอด้วย
หืม
เธอด้วย
ซื้อ
จากนั้น
แต่งงาน
เธอด้วย
โอ้ยมีหลานสาวนี่ปวดหัวว่ะ ฮะปวดหัวปวดหัวนะอย่างเงี้ย โอ้โห อายุเท่าไหร่แล้วหนูเนี่ย
5 ขวบ
5 ขวบโอ้โห
ใช่ โอ้เจ็บนะ
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรสักอย่าง รู้มากไหม
เดี๋ยวดิ
ฮะ
เดี๋ยวดิ จากนั้นนะ
คืออะไร ไม่ไปแล้วไปนอนได้แล้วไป
เดี๋ยวด้วยด่วน